สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้เครื่องมือ DIRBUSTER นะครับในการสแกนเว็บเว็บหนึ่งนะครับ จริงๆเราสามารถเอา tool นี้ไปสแกน WebSite ไหนก็ได้บนโลกนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่จะมาสอน tool ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว tool ที่อยู่ในตัวของตัว Kali Linux นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตัว Web Application Analysis นะครับมันชื่อในส่วนของตัว DIRBUSTER นะครับ เราสามารถทำการเปิดผ่านหน้า จี ยู ไอ นะครับ มันก็จะขึ้น option ในส่วนของ OWASP DIRBUSTER นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ แต่ถามว่าถ้าจะใช้ command ตัว Linux เปิดขึ้นมาแบบเท่ๆ ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ในส่วนของ dir แล้วก็ buster แล้วมันก็จะนะครับ pick up ตัว Java Option ที่เป็นในส่วนของตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับสำหรับตัว DIRBUSTER นะครับ ขออธิบายก่อนว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนนะครับ เราส่งบอทนะครับให้ไปสแกน สมมุติว่า WebSite เราเป็นคอนโดแล้วกัน หนึ่งคอนโด หนึ่งตึกจะมีหลายห้องถูกไหมครับ ทีเนี้ยมันจะเป็นการส่งตัว WebSite ตัวเนี้ยครับ ส่งบอทเพื่อไปดูว่าเฮ้ยห้องไหนมีประตูหน้าต่างเป็นอย่างไรนะครับ การเข้าถึงในแต่ละห้องมันก็เหมือนเว็บ Directory ของเรานะครับว่าเฮ้ยเราส่งบอทไปดูว่านะครับในการใช้คำสั่งที่เป็น get เว็บเป็น get นะครับหรือเป็น head นะครับหรือประมาณอย่างเงี้ยนะครับว่าเฮ้ยไปเจอหน้าต่างนะครับ บานไหนรั่วบานไหนไม่ปิด บานไหนปิด แล้วก็บานไหนปิดแต่ไม่ได้ล็อกอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการเอาตัว tool ไปสแกนไม่ใช่แบบเฮ้ยเราจะต้องมานั่งนะครับ ดูว่าเฮ้ยทีทีละหน้าเพจมันอาจจะยากไปเพราะว่าเว็บเพจเดี๋ยวนี้ก็คือมีการนะครับเอ่อก็กรณีเข้าจะไปสแกน WebSite เราจะมานั่งทำนั่งดูทีละเพจอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ เราก็จะเอามาใช้ในส่วนของนะครับในเรื่องของตัว tool นะครับในการเข้ามาสแกนดูว่านะครับเว็บเพจเว็บเนี้ยนะครับมีการใช้งานอย่างไรนะครับ มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ โดยตัวอย่างวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสแกน WebSite ตัวเองนะครับ ในส่วนของเว็บของผมเองก็ชื่อว่าเว็บ Windows สยามนะครับ ในส่วนนี้ก็เอามาสแกนดูว่านะครับจะเจอรอยรั่วอะไรบ้าง สิ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับก็คือ target ยู อาร์ แอล เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ อาทิเช่น เอช ที ที พี เอส Windows สยาม com จากนั้นในฟังก์ชันของ work method มันก็จะเป็น get only นะครับ หรือว่าเป็น auto switch ที่เป็น head and get นะครับ ในส่วนของ number of thread ก็อันนี้ก็ก็ปรับเป็น default ก็ได้นะครับ เราสามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ ร้อย thread นะครับ ก็จะปรับเป็น default นะครับ สมมุติว่าเป็น สิบ ในส่วนนี้ก็ปรับการประมวลผลนะครับ ในการยิงเว็บก็ไม่ไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่เป็นการยิงเว็บ มันไม่ได้เหมือน DDoS มันเป็นการสแกนนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าตัวคอมพิวเตอร์ของเรามีนะครับ ความเร็ว speed เท่าไหร่ แล้วก็อยากปรับได้เป็นเท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถปรับได้ สามารถเลือก go faster ได้ก็คือ สองร้อย เลยนะครับ ในส่วนนี้ขอเป็น สิบ ก็พอ ส่วน select scan type นะครับ มันจะมี สอง อันที่เป็น list ในส่วนของ list based brute force นะครับ เราสามารถ browse ไปในส่วนของ home นะครับอ่ะไปที่ root ก่อนแล้วก็ไปที่ user แล้วก็ไปที่ share แล้วก็ไปโฟลเดอร์ของ DIRBUSTER นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ word list นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมี template นะครับ โดยส่วนมากก็จะใช้ที่เป็น หนึ่งจุดศูนย์ หรือว่าตัว medium หรือตัว small ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะลองใช้ดูนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้ว่านะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือน list บอกนะครับว่าเฮ้ยมันจะเข้าไปสแกน directory ชื่ออะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ วิธีการเข้าก็เปิด Explorer ถ้าอยากดูตรงนี้ก็เข้าไปที่ user นะครับ ไปที่ไหน ไปที่ share ไปที่ DIRBuster แล้วก็ word list นะครับอาทิเช่น สมมุติว่าเป็น medium นะครับถ้าเป็น medium เห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกว่ามันจะสแกนอะไรบ้างนะครับ ก็เลื่อนลงมา พวกนี้มันจะเป็นชื่อโฟลเดอร์หรือว่าชื่อไฟล์ต่างๆนะครับ มาประมาณนี้เนาะ เราสามารถศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับ ในส่วนนี้เราก็เลือกนะครับ สมมติเลือกเป็น medium แต่ถ้าเป็น pure ในส่วนของ brute force นะครับ เราสามารถกำหนดเป็น character เองได้กำหนดกำหนด minimum length นะครับ ว่าต่ำสุดเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ผมขออนุญาตเลือกเป็น list base ที่เป็น medium นะครับ ในส่วนนี้ก็เลือกเป็น default เลย ในส่วนของในส่วนของ dir to start with ก็กวาดทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเรารู้ผ่านละ เราสมมติว่าเราสแกนรอบแรกละเฮ้ย เราเจอโฟลเดอร์หนึ่งที่น่าสนใจ เราสามารถมากำหนด scope drill down ได้ไว้เอาเอาเฉพาะโฟลเดอร์นี้นะครับ เราก็ไฟล์ extension เราก็ใส่ได้ว่าเป็น พี เอช พี นะครับ หรือว่าเป็น zip หรือว่าเป็นในส่วนของ text ไฟล์เราก็สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ ในส่วนนี้เราจะสแกนกว้างๆก่อนนะครับ นะครับ เป็นการสแกนกว้างๆก่อนว่าเราจะเจออะไรบน WebSite ที่เป็น windows siam dot com บ้าง จากนั้นทำการกด start นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เวลาสแกนนะครับ เราก็รออย่างเดียวนะครับ มันจะมีบอก current speed ในส่วนตรงนี้นะครับ current speed ในการสแกนนะครับ เราสามารถผ่านไปสัก ห้า นาที ถ้ามันยังไม่เสร็จเราสามารถกด stop แล้วกด back ไปได้นะครับ ในส่วนของ scan information มันก็จะบอก in progress ถูกไหมครับ ในส่วนของ list view มันก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเจออะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ tree view เราสามารถดูเป็นแบบ tree view ได้ อันนี้พอดีเพิ่งสแกนนะครับ มันก็เลยยังไม่เห็นเท่าไหร่ ก็ต้องรอไปสักระยะหนึ่งนะครับ ในส่วนตรงนี้มันก็จะมีบอกนะครับว่า total request เป็นเท่าไหร่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถดูได้ดูสถานะต่างๆได้ ก็จะบอกว่าเฮ้ยนะสมมติว่าอันนี้เจอผ่าน directory บางอย่างในส่วนของตัว เอช ที ที พี code ก็จะมีบอกขึ้นสถานะไม่ว่าจะเป็น สองร้อย สามศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สาม นะครับ เราสามารถไปดูได้ว่าแต่ละความหมายของ เอช ที ที พี code นะครับ มันคืออะไร เราอยากดูเป็นแบบ tree view เราก็สามารถดูได้ เพราะว่าในส่วนนี้ต้องใช้เวลารอนะครับ อาจจะแล้วแต่ WebSite นะครับ ว่ากว่าจะสแกนเสร็จนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการแนะนำคร่าวๆนะครับสำหรับการใช้ DIRBUSTER นะครับ เพราะว่า tool นี้ก็ช่วยให้คนที่เป็นแฮกเกอร์นะครับ ค่อนข้างประหยัดเวลาเลย เพราะว่าอะไร เขาไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเข้าในส่วนของตัว WebSite มานั่งดูทีละเพจ นั่งดูที directory อันเนี้ยเป็นเหมือนส่งบอทเข้าไปสแกนนะครับ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเฮ้ยไปสแกนดูว่าคอนโดเนี้ยมีกี่ห้อง แต่ละห้องมีประตูแบบไหน คุณล็อกกลอนหรือเปล่านะครับ เราสามารถใช้ tool ตรงนี้จากนั้นนะครับสมมุติว่าสแกนเรียบร้อยนะครับ สแกนเนี่ยเห็นไหมมันก็จะสแกนมันก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ดู Open in Browser ได้ มันก็จะไปเปิดหน้าเพจเพจนั้นเลยนะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถดูได้หมดเลยว่าเฮ้ยไม่ต้องไปนั่งพิมพ์เปิด Firefox หรือว่าเปิด Chrome แล้วมาพิมพ์ ยู อาร์ แอล ไม่ใช่เราสามารถคลิกขวาดูพวกนี้นะครับ เราสามารถทำได้เลย หรือว่าดู Tree View เห็นไหมครับ อันนี้กรณีเว็บเป็น WordPress มันก็จะบอกว่าเฮ้ยกรณีมี ดับเบิลยู พี ขีด content กรณีเก็บพวกเพจนะครับ มันจะมีอะไรข้างในอยู่บอกตรงนี้มันก็สแกนไปเรื่อยๆ ก็รอสักครู่นะครับ รอประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็อยู่ที่ทุกท่านว่าจะได้ข้อมูลมากน้อยแค่ไหน สมมติว่าถ้ากรณีแบบ เฮ้ย กรณีฉันต้องการสแกนที่เป็น ดับเบิลยู พี อ่ะ สมมติว่าสแกนเสร็จละ result เราเราอยาก drill down เฉพาะโฟลเดอร์นี้ เราก็สามารถทำได้ก็แค่กด stop นะครับ แล้ว back แล้วก็ไปใส่นะครับ ดับเบิลยู พี ขีด content นะครับ แล้วเราก็สามารถไปกด start สแกนใหม่ได้ หรือจะปรับ option ตรงนี้เพิ่มเติมอย่างที่เราเลือกได้ มันก็จะมีหลาย option ที่ ที่เราสามารถปรับได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ลองมาใช้ tool ตัวนี้ลองสแกนดูนะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ หรือคุณที่เห็นมาเป็นผลลัพธ์ คุณจะได้อะไรบ้าง เพราะว่าในส่วนของคนที่ทำ pen test นะครับ บางทีในการทำ pen test ของเว็บไซต์เพื่อหาช่องโหว่นะครับ มาพูดง่ายๆแฮกเกอร์มันมีสายสายดีกับสาย dark ถูกไหมครับสำหรับสายดีก็นะครับ สมมุติว่าได้รับโปรเจกต์เรื่องของ pen test นะครับ เราอาจจะมาสแกนใช้ tool ตัวนี้สแกนหาช่องโหว่เบื้องต้นนะครับ จริงๆมันมี tool นะครับในการ analysis หลาย tool นะครับ ในส่วนของเว็บแอปพลิเคชันนะครับ มันมีหลาย tool เลย ก็จริงๆ ในส่วนของ Kali คุณมากางเลยว่าคุณจะใช้ tool ไหน แต่วันนี้ผมมาอธิบายในเรื่องของ tool ในส่วนของ DIRBuster นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพในการหัดเริ่มใช้สำหรับคนที่อยากเป็นแฮกเกอร์นะครับ เราก็จะต้องรู้ tool ต่างๆ แล้วก็คุณก็จะต้องรู้พวก basic ต่างๆ ในการดูของเว็บไซต์ อาทิเช่นอาจจะเป็นพวก เอช ที ที พี code นะครับ ว่า สามศูนย์หนึ่ง คืออะไร สองร้อย คืออะไร สี่ร้อย คืออะไร เราก็ต้องดูเพิ่มเติมแล้วสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในส่วนของ tool ของ Kali Linux ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ